Give it to me like.
สวัสดีครับก้าวเราท่านผู้ชมก็อยู่กับ วีดีเก้าเก้าครับไฮโลไทยนะท่านผู้ชม รุยครับลูกพ่อ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
ต่ำต่ำจะสามเปิดหรือว่าสองท่านผู้ชมเอาไงดี
สาม
สี่ห้าหกเลยไหม เดี๋ยวผมลองขึ้นสี่ห้าหกดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ลองขึ้นดูครับสี่ห้าหกท่านผู้ชม โอ้โหไม่มาว่ะสี่ห้าหก
สองหก
<laughs> มาหกจริงครับท่านผู้ชมแต่เป็นต่ำสามนะครับโดนไปหกพันยังพอรับได้ หกพันใช่ไหมเดี๋ยวผมเต็งไปห้าพันแล้วกันนะครับกับสูง รอดหรือเปล่า อืมตองสามเลยครับท่านผู้ชมช็อตนี้
สามสาม
เงียบกริบเลยตองสาม ได้เรื่อง มีสี่แน่นอนท่านผู้ชมแค่สี่ปะ สี่กับไฮโลแค่นั้น และสี่หมื่นห้า ต้องเข้าแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ ต้องมีสี่อ่ะ สี่หนึ่งสี่สูงหกสี่ ไม่มีสี่ครับท่านผู้ชมแปลกมากครับ
ห้าหก
แปลกมากครับท่านผู้ชมเจอแบบนี้ โอ้โห งานหยาบเลยทีนี้เรา ขอสี่อีกไหม อ่ะไม่สี่ก็สามท่านผู้ชมมาด้วยกันหน่อยดิ สี่กับเอาสามเด้งครับท่านผู้ชม หนึ่งสี่ไหมโอ้โหหนึ่งสามคูณสิบซะด้วย
หนึ่ง
แย่แย่แย่ครับท่านผู้ชมแบบนี้เรา สลับต่ำสูงแล้วเนี่ย อ่ะลองดูครับตอนเป็นสลับต่ำสูง หกห้า นานเบิร์นครับท่านผู้ชม
ห้า ห้าหก
เบิ้ลเฉยเลยนะ ลงต่ำไปหนึ่งสองสาม ห้าพันครับท่านผู้ชมปะ หกหนึ่งต่ำ โอ้โหไม่หกสองสองหกสองหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชม
หก
มันได้หมดแหละเมื่อกี้ หมื่นสี่สุดท้าย จบ ตามนั้นแหละท่านผู้ชมเอากองไว้ตรงนั้น ได้ไหม สองสามคูณสิบ หนึ่งสองสาม พอเลยครับแยกย้ายตัวใครตัวมัน
ห้า
พอเลยครับแยกย้ายตัวใครตัวมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ